ครับ สวัสดีครับ ช่อง LSMSPORT วิเคราะห์วิจารณ์ให้ทัศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทุกมุมโลกนะครับ วันนี้ก็วันพฤหัสบดีที่ 31 ธันวาคมแล้วนะครับ ก็พรุ่งนี้ปีใหม่นะครับ ยังไงขอท่านเดินทางปลอดภัยนะครับเฮงๆรวยๆนะฮะ วันนี้ฟุตบอลคู่แรกนะครับ โอซาซูน่าเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนอาราเบสนะครับ เวลาการแข่งขัน 4 ทุ่ม 15 นะครับ สนามเอสตาดิโอนเอลซาดานะฮะ ราคาเรทไทยนะครับ โอซาซูน่าต่อปปนะครับ ผลงานพบกันทั้ง 2 ทีมนะครับ เป็นอาราเบสแพ้โอซาซูน่า 0-1 นะครับ โอซาซูน่าชนะอาราเบส 4-2 อาราเบสแพ้โอซาซูน่า 0-1 นะฮะ โอซาซูน่าชนะอาราเบส 2-1 และเป็นอาราเบสเสมอโอซาซูน่า 0-0 นะครับ โอซาซูน่านะครับ ทีมรองบ๊วยอันดับ 19 นะครับ วันนี้ใช้แผน 4-4-2 นะครับ เตรียมปรับทัพส่งอาร์เนนโลเปสกลับมาออกสตาร์ทร่วมกับโจนมากาโยล่านะครับ แล้วก็มีฟาคุนโด ลอยาคา อาริเด เอนาเดสนะครับ น่าจะสนามได้ในวันนี้นะครับ ฟากอาราเบสนะครับ ทีมเยือนนะฮะ เฮดโค้ชชาวสเปนนี่นะครับ ปาโบมายิดไม่มีโรดิโก เอลี่กับเปเล่ปอนนะฮะ คาดว่าวันนี้อาราเบสจัดทัพในระบบ 4-4-2 นะครับ ยังยึดทัพตัวเดิมนะครับ โคเซลูนะครับ โตบัสปีน่านะครับ หลุยลิคาหนุ่ยลิโอคานะครับ ปีตอลากาเดียนะครับ เอนกาเมนเดส ชิโม บานาโลนะครับ น่าจะลงสนามได้ในวันนี้นะฮะ คาดว่าเกมวันนี้ครับ โอซาซูน่าผลงานช่วงหลังมีสัญญาณที่ดีขึ้นนะครับ หลังแพ้ 4 เกมติดต่อกันนะครับ ก่อนเก็บผลเสมอหยุดความปราชัยในเกมล่าสุดนะครับ และคว้าเพียงแค่ 2 คะแนนนะฮะ จากการลงสนาม 8 นัดที่ผ่านมานะครับ แต่ไม่สามารถชนะใครได้เลยนะครับ ตลอด 8 เกมที่ผ่านมานะครับ เกมเหย้าก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ฟากอาราเบสผลงานช่วงหลังเล่นได้ดีขึ้นนะครับ หลังแพ้ 2 เกมรวดนะครับ ก่อนกลับมาเข้าวินในเกมที่ 4 นะฮะ แต่เกมเยือนก็ยังทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ดูแล้วอาราเบสดูเหลื่อมดีกว่านะฮะ น่าจะชนะโอซาซูน่าไปได้นะครับ ขอดูราคาก่อน ราคาเรทไทยมาที่โอซาซูน่าต่อปป โอซาซูน่าอยู่ในบ้าน ต่อปปเมื่อวาน-10วันนี้เป็นปปบวก10อยู่อาราเบสดีกว่าครับนะคู่นี้ผมว่าอาราเบสจะเสมอได้เนาะกินมุมหนึ่งมีโอกาสชนะได้ด้วยนะครับ สูสีกันนะครับ คู่นี้ลองอาราเบสปปนะครับ คู่ต่อไป เราจะไปที่เอเชียนะครับ ฟุตบอลซาอุอาระเบียนะฮะ อันบาเดนนะครับ เจออันอิติฮัดนะครับ เวลาการแข่งขัน 1 ทุ่มนะครับ สนามอันบาเดน FC Stadium นะครับ เรทไทยนะฮะ อันอิติฮัดต่อปปนะครับ ผลงานพบกันทั้ง 2 ทีมนะครับ เป็นอันอิติฮัดชนะบาเดน 4-1 นะฮะ อิติฮัดชนะอันบาเดน 4-3 นะครับ บาเดนแพ้อิติฮัด 1-3 บาเดนแพ้อิติฮัด 2-6 และเป็นบาเดนแพ้อิติฮัด 1-2 นะครับ เป็นอันอิติฮัดนะฮะ ชนะรวด 100% เลยนะครับ คาดว่าเกมวันนี้นะครับ อันบันเดนฟอร์มช่วงหลังเกมในลีกยังแย่นะฮะ ชนะได้เพียงแค่เกมเดียวครับ ตลอด 5 เกมหลังนะครับ มาเจอกันด้านทีมเยือนนะครับ เกรดบอลเหนือกว่านะครับ สถิติก็ดูดีกว่านะครับ หลังๆก็เล่นดีนะฮะ มองว่าอัลอิติฮัดชนะแน่นะครับ วันนี้ผมไม่แพ้ด้วยนะครับ 5 กะโหลกไปเลยดีกว่า ต่อปปนะครับ ขอดูราคาน้ำไหลก่อน อัน บาเดนอัลอิติฮัดราคาปปก็ปปนะ คู่นี้จัด อันอิติฮัดนะครับเนอะ คู่นี้ต้องจัดอันอิติฮัดนะครับ วันนี้ที่เด็ด2ตัวนะฮะ คู่แรกเราก็อยู่ รองอาราเบสปปนะครับ ส่วนคู่ที่2นะครับ อยู่ต่ออันอิติฮัดนะฮะปปนะครับ คิดว่าบวกแน่ทั้ง2คู่นะครับ แนะนำเว็บดีๆครับ @LSMBet789 นะครับ บริการดี 24 ชั่วโมง ฝากถอนภายใน1นาที แอดมินน่ารัก แก้ปัญหาทุกเรื่องการเงินการันตีปลอดภัยแน่นอนนะครับ ดูบอลให้สนุกครับ ติดไปโนไว้หน่อยนะครับ เรามีฟุตบอลหลายรายการที่นั่นเล่นกันนะครับ แล้วก็มีหลากหลายราคาให้ท่านได้กดกันนะครับ วันนี้ก็ 31 ธันวาคมแล้ว พรุ่งนี้ปีใหม่นะครับ ขอทุกท่านเดินทางโดยปลอดภัยนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองนะครับ นะ ยังไงก็ กราบสวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับ สวัสดีครับ